โอเค เราก็มาต่อกันใน Tempest Rising นะของ GDF เนาะ <coughs> ก็เรามีฟังก์ชันของ Armory นะ ซึ่งเดี๋ยวผมเอาตัว Infantry เพิ่มระยะมองไป แล้วก็ตัว Doctrine ก็จะเป็นตัว Rapid Deployment เนาะ อ่ะ กับไอ้นี่ไอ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  Armor Communicate แล้วเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะ ก็เราเป็น GDF เนาะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะมาต่อยกับเอ่อพวก Dynasty นะ ซึ่ง Dynasty แล้วเขาเป็นใครเขาเป็นกลุ่มเอเชียแล้วก็พวกยุโรปตะวันออกเนาะที่รวมกลุ่มกันเพื่อสร้างฐานพลังอำนาจใหม่ แล้วก็พวกเขาก็บาดเจ็บจากสงครามครั้งที่สามด้วยเนาะคือในช่วง World War สามที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการยิงนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะกับบรรลังสีทำให้เกิดเขต Fallout จำนวนมากนะเพราะกับการมาถึงของต้นไม้ประหลาดนะที่มีชื่อว่า Tempest เนาะก็ไอแร่ปีศาจนั่นแหละ ซึ่งเราก็ต้องมานั่งดูกันแหละว่า ใครจะเป็นคนเจ้าโลกคนต่อไปแล้ว แล้วก็แร่ตัวนี้มันใครเป็นคนพามามันมาจากไหนด้วยแต่รู้ว่ามันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเรื่องราวของเรายังคงอีกยาวไกลนะ
Battle Command uplink initializing. Please stand by.
ถ้าเราได้รับแจ้งมาเนาะว่าทางแคมป์แนวหน้าได้รับความเสียหายอยู่ก็เราต้องส่งกองหนุนไปอะ
You picking us up, Commander? Entering zone of action now. Let's get to the base. Weapons at the ready. We don't know what's out there.
Weapon ready.
The Riot Van can carry up to six infantry units at a time. Its riot suppression ability can stun enemy infantry for a few seconds.
Riot Van เนาะเป็น
Ready to roll.
เอ พี ซี นะ แล้วเขาสามารถมี skill จ่าย Intel เพื่อ suppress ทหารศัตรูได้
Ready to roll. Everyone buckled in? Stay back.
เอ้ย รถจี๊ปกู โอเค ลืมไปมัน body block ได้
I see him.
Riot Van
Received.
ยังไงตัว GDF เขาต้องอยู่กับค่า Intel อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ตัวรถจี๊ป buggy Sentinel ของเราเขาเปิดตัว scope เพื่อที่จะว่าเวลาฆ่าศัตรูได้ตัว Intel เนาะ แล้วก็วางไว้หลังๆด้วยเพราะไอ้ตัวนี้นิ่มที่เบก
Location set.
จะว่าไปตัว
Acknowledged.
Riot Van นี่มันก็ฆ่าคนดีใช้ได้เนี่ยแหว
Loud and clear, Command. Affirmative. Hit him. Light van. Loud and clear, Command.
เดี๋ยวเราเคลื่อนที่กันต่อเนาะเราต้องไปช่วย base operation แนวหน้ากันหน่อยนะ ซึ่งเขาก็ mark อยู่บน minimap แล้วแหละ
Everyone buckled in? Hold the line!
คลิปก่อนหน้านี้ที่มันไม่ได้เป็นไอภาพมันแตกเนาะคือผมน่าจะตั้งค่าตัว โอ บี เอส ผิดอะก็เสียเวลาตั้งค่าใหม่พอสมควรเลย อัลโหลด ไล่ยิงโฟกัสเทียตัวทหารภาคนี้อึดมากเลยอะมันไม่เหมือนอะไรวะ Command Conquer ที่ทหารแม่งนุ่มนิ่มจากการหนอน
There's the base! Enemy sighted!
ศัตรูกำลังยิง base ของเราไอ้เจ้าโห้ยแม่งยิงเบิร์ด
Your orders. Standing by. Affirmative.
ผมยิงตัวกิกกี้เอา intel ดีกว่า
Stay back.
ยิงไม่ไหวอ่ะเราไม่มีบาฟูก้าทีมด้วย
Light them up. Target spotted.
Primary objective accomplished.
เคลียร์
Thanks for the rescue, Commander. We weren't gonna last much longer.
Good job, Commander. I have the base back online. Let's get that Tempest harvested.
โอเคได้เวลาขุดแร่ Tempest ละ
Ready for pickup. Let's go.
เราต้องซ่อมอุปกรณ์กันหน่อยเนาะ
Roger, Command.
ระหว่างทางเหมือนผมจะไม่เห็นกล่องเลยแฮะไม่มีกล่องเนาะเออนี่ปรับไป scope
Pickup crates located. Acquire crates for immediate credit influx.
เราลง barrack เพิ่มแล้วกัน
Constructing.
อย่าเพิ่งอ่ะโอเคช่างมันเถอะแฟร์ดีไปละ
Affirmative. I see it. Roger, Command. Understood.
ตัว hunter เขามี passive อยู่เนาะเวลายิงโจมตีฝ่าย unit ที่ถูก mark มันจะยิงแรงมันแรง ขึ้น
Commander, it looks like there's some larger Tempest fields in the area. I'm linking you up with a support beacon. Use it to build up structures away from your base. Secure the Tempest before the Dynasty can.
ตัว
Heading in.
จี ดี เอฟ เขาขยายฐานด้วยการลง beacon เนาะลง beacon สร้างระยะซ่อมไอระยะสร้างสร้างอาคารเออตอนนี้เราภารกิจแรกของเราคือการที่เราจะต้องทำการสร้าง guard tower ตรงนี้แล้วก็ทำการลง beacon เพื่อทำการลง refinery ตัวไปเลยตรงนี้เนาะระหว่างนี้ผมน่าจะให้ Riot Van เขากับบักกี้ช่วยกันหากล่องเงินเพิ่มเนื่องจากว่าเราสตาร์ท มาด้วยเงินศูนย์เลย
Construction complete.
Your orders?
Training.
Ready to roll. Affirmative.
ส่วน unit ที่เหลือผมน่าจะให้จอดไว้ที่บ้านก่อน
What do you need? Kick it.
ไปความสนุกเริ่มต้นแล้วตรงนั้นมีกล่องอยู่เนาะ
Heading in.
กึ๊บ
Affirmative. Received.
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องทำการลงตัว
Unit ready.
reactor เพิ่ม
Constructing.
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราลงโรงไฟฟ้าเสร็จแล้วปุ๊บไอ้ลงรถถังรถไฟมันจะดับพอดี
Unit ready.
Let's go. Kick it.
นี่มีปัวแฮะ
Construction complete.
ขอแล้วกัน
On the road. Roger command.
Unit ready.
Roger command.
นี้เดี๋ยวรอ support power
Construction complete. Unit is under attack.
Unit under attack
Ready for pickup. Standing by.
แรม
Received.
สเปซมันนี่แน่
Target spotted. Head.
เออ
Location set. Light 'em up.
Unit ready.
โอ้ยแค่ข้างล่างยิงถึงนั่นน่ะ
Stay back.
ดูเหมือนว่าทางฝั่ง Dynasty เขา
That's a damn rig on the ground!
จะ
The Dynasty are taking the Tempest!
เอาแ ท่นขุดมาขุดแย่งเราด้วยเนาะ
Engineers can repair vehicles, disarm mines, and construct guard towers.
ซึ่งเราจะต้องทำการ ยึดมัน เพื่อตัดทรัพยากรของ เขา
They can also capture enemy structures. Train an engineer and capture the Tempest rig to deny Dynasty harvesting.
เดี๋ยวผมลงตัวลง แร่ เพิ่ม
Unit is under attack. Our base. Unit lost.
อ่า เป๊ะๆ
You got it!
เคลียร์ นี้เราจะใช้แต้ม Intel นิดหน่อยเนาะในการลงกัดป้อมกาดในกลุ่มกันแล้วก็เดี๋ยวส่งไปพวกนี้
Construction complete.
ตัว engineer ของ
Training.
ทุกชาติมันสามารถซ่อมรถได้เนาะ
Commander!
ผมน่าจะเอาคนเจ็บโยนเข้าไปอ่ะ
Move out!
เพราะว่าคนเจ็บมันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
Unit ready.
โยนไป เดี๋ยวเราต้องทำการลงโรงรถถังเพิ่มเนาะ
Constructing.
Infantry! You got it! Moving out!
Training.
แล้วต้องต้องทำการลงตัวเรดาร์ satellite ด้วย
Sir! Fire! Fire!
Unit ready.
Fire Fire
Sir, yes, sir! Sir! Engaging enemy!
Engaging hostile
Unit ready.
Clear
Affirmative!
ล่าง turret ป้อมหนึ่งน่าจะเอาอยู่ และตอนนี้เราก็มี
Training.
ลงรถถังแล้ว เดี๋ยวเราทำการออกลงรถถังอีกลงเนาะ
Constructing.
เอา service bay ด้วยไหมนี้มันเกะกะมากเลยเดี๋ยวเราลงเรดาร์ satellite ก่อนเนาะพอดีว่าจะเอาใน ด่าน
Unit ready.
ที่แล้วเนาะคือเขาได้บอกว่าตัว satellite uplink จะ generate ตัวค่า Intel ให้เรื่อยๆ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเพราะว่าเราต้องใช้ Intel ในการใช้ skill ต่างๆโดยเฉพาะของ
Unit ready.
Riot Van
Right man.
Insufficient funds. Our base is under attack.
ด้านล่างมีปัญหาฮะป้อม Gatling หนึ่งป้อมน่าจะเอาอยู่แหละเพราะถ้าเมาไม่อยู่เราก็ไม่มีป้อมที่สองให้
Yes, sir! You got it!
สุดท้ายที่ว่า เราไม่มีหมอให้ใช้เนาะ
Our base is under attack.
ก็ ซื้อไม่ได้ ซ่อมรถไปก่อน
Our base is under attack. Construction complete.
ผมลง Grenade Tower ดีกว่า
Commander, the satellite uplink grants access to upgrades for some structures.
โอ เค
Select a structure to view available build pods. Unit ready.
แล้วเราต้องการทำการลง
Training.
Riot Pod เนาะเพื่อที่ ว่าเราจะได้
Our base is under attack.
ทำการสร้าง Riot Van ได้ตัว เอ พี ซี ของเรา
Researching.
นี้เดี๋ยวกิกกี้ของ เราก็เดินไปหาพื้นที่หน่อย
On your command. Engaging enemy.
แล้วเราจะทำการลงตัว Grenade Launcher เพิ่มไปอีกป้อมหนึ่ง
Constructing.
ทีนี้เราก็คอยปั๊มรถถังเพิ่ม
Awaiting orders.
Our base is under attack.
Commander.
Heading in.
Construction complete.
เราสู้กับตัว Flame Trooper ไม่ค่อยไหวอะ
Sir, yes, sir. Move out.
Our base is under attack.
อะไรของพวกมึงเนี่ย
Unit is under attack.
เฮ้ยเชี่ยยิงไม่ถึงยิงฟรีชิบหายละ
Lost.
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Moving out. You got it.
Our base is under attack.
Heading in.
Rifle ready. You got it.
โอ้โดนยิงฟรี
Acknowledged.
Unit ready.
Fire!
รถถังอยู่ไหนครับ
Our base is under attack.
ขายทิ้งก็ได้วะแม่งเอ้ย
Unit lost.
Your orders. Hold the line.
Our base is under attack.
เราค่อยๆเคลียร์ไปเนาะ
Ready to roll.
นี่เปิดเป็นโหมด Intel
Unit ready.
Acknowledged. Kick it.
Our base is under attack.
What do you need?
ก็โอเคได้ละ
I see him.
เฮ้ยมันจริงจังกูปะเนี่ย
Constructing.
ยิงทิ้งแม่ง โจ้ไปปืนไหนมันเป็นปืนไหนแล้ววะ อ๋อ โอเค
Construction complete.
เอาไล Riot Van มาผสมด้วย เราต้องเข้าไปตีตัว Tempest Rig เนาะเพื่อที่ว่าเราจะตัด economy เขา แล้วตอนนี้ก็เราต้องเก็บเงินให้ถึง ห้าพัน ด้วย เพื่อทำ objective แรกให้เสร็จก่อน
Standing by. Location set.
Unit ready.
ก็เอาโดรน
Training.
มาเพิ่ม เอา grenade team มาเพิ่ม
Heading in. Loud and clear, Command. Roger, Command.
Training.
Kick it. Light 'em up.
โอ้
I see him.
เชียร์รถถังไม่เกี่ยว
Unit ready.
Head. Your
สเปซมัน
Stay back.
เปิดใช้งาน marksmanship แม่งให้หมดเลย
Heading in.
Unit ready.
On the road. Ready for pickup. Everyone?
Unit ready.
ไป unit เริ่มกองเยอะแล้วเนี่ย
Under attack.
Received.
Received. Understood. Let's
เราไปเอาแร่หน่อยเนาะ ไปแย่งแร่เขาสิ
Affirmative.
โอ้ แล้วแวะมานี่
Affirmative.
พวกมึงมานี่พวกมึงมานี่สเปซมัน เออ
Standing by. Affirmative. Kick it. Standing by. Stay back.
Understood.
ใจเย็นใจเย็นพ่อ เอ่อ อันนี้มาตอบคนหน่อย
Ready to roll. Hold the line.
ก็ช่าง ไปแคป
What do you need? Let's Your orders? Loud and clear, Command.
ช่วยเขายิงหน่อย
I'm in. Enemy rig secured, Commander.
เราได้ทำการยึดลิกของศัตรูแล้ว
Silos detected. Destroy them to disrupt enemy economy.
Roger, Command. Roger, Command.
เหมือนทางฝั่ง Dynasty เขาจะวางฐานปฏิบัติการอยู่ใกล้ๆเนาะ นั่นคือคือตรงเนี้ยแหละ เราต้องเจาะเข้าไป
Heading in. Line them up. Location set.
Reporting.
Reporting.
Unit ready. Training.
คนมันสร้างไม่ทันหรือคนเรามันช้าวะ
Unit ready.
อือ
Yes, Command. Your orders. Location set. Understood.
Construction complete.
เอ่อไลออดแวน
Ready for pickup. Doors
ตอบช่างหน่อย จะได้เอาช่างมาช่วยซ่อมรถ เดี๋ยวลง support vehicle ไว้ตรงนี้เนาะ
Unit ready.
ดีอยากได้ลงซ่อมรถตรงนี้เลย ขอตรงนี้เน้นๆอืม
Right van. Ready for pickup. Received.
ซ่อมไม่ทันอ่ะอย่างเงี้ย
What do you need? Everyone buckled in? On
ไปซ่อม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 
Unit ready. Training.
ต้องการตัวรถถังเพิ่มเนาะ
Reporting.
ทั่วไปเหมือน A บาร์ไหมเนี่ย
Ready to roll.
A บาร์ไหมเนี่ย
Making
ดูยังไงก็ A บาร์
Come in, Command. Scouting.
Unit ready.
Sir, yes, sir.
Awaiting orders. Heading in.
Unit ready.
อีพวกนี้ติดกัน
Receiving. Prowling.
Received.
Unit ready. Training.
Right van.
Sir?
ไป Gatling Force
Ready.
หน้าน่าจะแข็งนะเนี่ย ไม่ไม่น่าแข็งเลย
You got it.
Received.
The base looks heavily guarded. Is there another way in?
เบสด้านหน้าแข็งมาก มีทางอื่นเข้าได้ไหม
Ready, sir.
จริงๆก็มีนะ แต่ว่าเรา brute force เข้าไปแล้วอะ
Set. On the
Line them up!
Unit is under. Unit lost.
Infantry! Moving out!
ต้องคอยคุม แยกกันยิงอ่ะตัวหนึ่งต้องบังอะไรนะทหารต้องยิงทหารจรวดก็ต้องยิงจรวด
Unit ready.
Line them up!
อือ
Fire! Fire!
ยิงปืนไฟทิ้ง โอเคเราบุกทะลวงเข้ามาแล้ว ช่างได้ทำการไปยึดซะ
Unit ready.
ก็ได้พวกนั้นยิงให้ตายด้วย
Training.
มัวเริ่มมัวแล้วเริ่มมัวแล้ว นี้เดี๋ยวเราต้องยิงไซโลทิ้งด้วย
Building captured.
No problem.
จัดการยิงเกตทิ้งยิงไซโลทิ้ง นี้มึงยึดไอ้นี่
Unit ready.
นี้มึงยึดโรงไฟฟ้า
Unit ready.
อ่ะเราก็ clean state ให้หมด
Training. Building captured.
น่าจะไม่มีช่างเนาะ เอ่อผมหาช่างไม่เจอ ได้ดีแล้วกัน เรามีบอ
Vehicle reporting.
เราขอยืมรถถังเขามาใช้หน่อย
Building captured.
ใจเพราะ Dynasty เขาเป็นฝั่งที่ชอบอะไรนะ brute force ป่ะ superior ที่เหลือเดี๋ยวพังทิ้งไปหมดเลย
Training. Unit ready.
แล้วก็ยิงไซโลทิ้ง ทวงคืนแร่ Tempest ตรงนี้ให้กลับไปสู่ของเราแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน
Unit ready.
โอ้เสียดายนะเอ่อแปดสิบพันเจ็ดสามจุดสองห้า
Commander.
เจ็ดสิบสองพันหกสามจุดห้าฮะ network cannon อ๋อยิงใส่ unit ที่ถูก mark จะยิงแรงขึ้นแล้วยิงไกลขึ้น เออจบ
Good job, Commander.
Unit ready. Unit ready.
วู้ เวลาสิบหกนาทีแฮะ Objective ทั้งหมดเคลียร์หมดแล้วก็เราตายไปนิดเดียวเองนี่หว่า นะเดี๋ยวเราไป ตรงไหนวะเนี่ย เราพักไว้ที่นี้ก่อนเนาะเราค่อยมาต่อใน part ต่อไป